เฮ้ย
เออ
น้องหนึ่งเหรอ
ครับผม
ห้องไหน
ใช่
มาร์คดิ
ห้องนี้ครับห้องนี้
ห้องขวาห้องขวาเพื่อน
ไปชาร์จเลย ไปเลยไป ไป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  ไป
เอาหมดไอ้เด็กนมเดี๋ยวตี้ใหม่เพื่อนเดี๋ยวตี้ใหม่
ตาย
เดี๋ยวตี้บ้านนี้
มียาไหม
ชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้ว
ไปบ้านแดง
บ้านสามมีชิดด้วยชิดด้วยชิดด้วย น็อกหนึ่งตัวเกือบน็อกหนึ่งตัว
อ๋อ นี่
สตัด
น้องรักไม่โดนไม่เป็นไรเล่นไม่ได้แล้วตายแล้วตรงนั้น อุ้ยเบิร์ด ระวังหน้าต่างนะ ออกไปเลยออกไปปาดเลยออกไปปาดเลย เออ แล้วก็อยู่ในบ้านแดงตัวหนึ่งเบิร์ดระวัง อย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ ปล่อยให้มันตายตามธรรมชาติ
ผมก็ปัญญาแป๊บนึง
มันจะมีบ้านแดงตัวหนึ่งนะถ้าออกไปซ้ำอ่ะบ้านแดงอาจจะยิงเราได้
โอเคครับ
สวย
มาแล้วมาแล้วบ้านแดงมาแล้ว
อยู่ไหนเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวครับ
ลูกหลังกำแพงอ๋อหน้าต่างหน้าต่าง
มาชิด
อุ้ยบัสเจ็บมากเบิร์ด
ไม่พูดดิพี่หลังพี่อะ
ไปเล่นนอกบ้านกันนั่นนะเบิร์ด มาแล้ว
เจอ
สวย
สวยเบิร์ด
โอ้ย ตัวเลยตัวเลย